สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้ ถึงงานแล้วนะครับพี่น้องจอดรถไปที่เรียบร้อยครับลงรถไปได้พากันเซ็ตกีตาร์แล้วก็
มันเปิดบ่มีบ่ความไปเบิ่งดูเปิดไฟ
พากันยาง หาหมองพักครับ
ปลั๊กไฟเปิดที่ไหน
อ่าพักกันใช้กันมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ ครับ
พี่น้อง
ถ้ามันไม่กลับมาเลยนะครับ
หาหมองพักกันไปนะ
เปิดไฟได้แล้วนะครับ
ใส่น้อง
ในครัวเขากับมันนี่
สวัสดีครับ สร้างศาลากันนะ เดี๋ยวตามโมก่อนพี่น้อง ครับตัวไปพี่ก่อน วันนี้เราอยู่ที่โนนทันนะครับบ้านโนนทัน ตำบลนาจานบ่ อำเภอ สีชมพู จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง หาหมอกับพี่บอยขึ้นมาทำหน้าอยู่ โอ้นู่นนู่นนู่นที่ทางกันนั่น นี่ ฮัลโหล นึกว่าให้จองศาลาอะไร บอกว่าแม่นอัน บอกว่าแม่นอัน
เอาตรงนี้นะ
โอเคครับ
เพราะตรงนี้ก็ฝนสาด
โอเคครับเอ้าเรางั้นเราก็นั่งตรงนี้เปลี่ยนชุดตรงนี้เหรอ
ใช่
โอเคโอ้โอเคได้ เพราะมันไม่มีที่นอนทางนู้นเนาะ ครับพี่น้องมองพักมองเศร้ามาแรงครับพี่น้อง ตรงนี้
เสื้ออยู่ไหนหมดเสื้อเออเสื้ออยู่บนรถ
หนังอ่ะครับพี่น้อง ให้พี่ไหวก็ เนี่ยพักนี้มาแรง ตรงนี้
เราพักตรงนี้เหรอ
ใช่แล้วก็ แล้วก็วิ่งขึ้นนู่นเลย จริง อีหลีแน่นอนมาแรง แต่มันก็ไกลอยู่แอบไกลอยู่
ใจมากไม่ทัน
มันจะมันจะขึ้นทันไหม
ไม่ทัน
มันจะมีโชว์อะไรไหมนี่
ไม่ทัน
มันจะมีโชว์ใหม่ไหม ต้องทันแหละต้องทัน มันหยุดมาแล้ว ถึงหน้างานแล้วครับพี่น้องเออพออีเมลมันมาจอง ที่จองทางเลยครับ เพิ่นมาจอง เลย อืมแต่ว่าอันนี้อยากเรียนเนาะ มองนั่งอยากเรียนเนาะ รอไปนั่งบนบ่ รอไปเบิ่งทางบนบ่ รอไปเบิ่งทางบนบ่
หายางบ่ล่ะ
ไป นี่นะมันนี่ก็ได้เอาของไปวางก่อนไปดิ เอาของไปวางก่อนพี่น้องเดี๋ยวพา เดี๋ยวพาพี่น้องย่างรอเบิ่งครับ
ตัวเด็กเด็กหนึ่งตัว
เดี๋ยวผมวางของข้าวนึงนะครับพี่น้องเดี๋ยว พาพี่น้องย่างรอเบิ่งในงานครับ มาครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องรอชมบรรยากาศงานครับ รอชมบรรยากาศหน้างานครับพี่น้อง โอ้จืนแห้งซะบ่เขาเจ้าบ่อยากบ่อยากให้มาอยู่หลังฮ้านเนาะ นี่เต้นขน นี่เต้นขน ก็แสดงว่าพี่บอยเขาต้อง เขาต้องมาขนเอาหัวไปไว้นำเฮาเลย
เนาะ
มันจังสิบ่ได้แล่นมา
ไม่ใช่ไก่
ไม่ว่าพี่เอ็ม
ก็จะได้พันลอยอยู่
เขาต้องมาขนเอาหัวไปไว้นำเฮาเลย แล้วทีเราขึ้นเราก็ขึ้นอันนั้นเลย
แมน ใช่เพราะว่าพื้นที่คือคือต้องบอกว่าพื้นที่ข้างหลังอ่ะ
เนาะมันเละเนาะ
มันเละแหละมันพื้นที่แคบข้างหลังมันเป็นพื้นที่ที่เละแบบ
เออ ใช่ใช่
ดังนั้นมันมันก็เลยกับเราสามารถที่จะกางเต็นท์ไง
อืม
ตรงยุทธได้
ก็ไว้แต่ครับ
<laughs>
หาหอเจอครับก็ไว้แต่
อ่า
เอาสวัสดีครับ ครับ
เดี๋ยว
เป็นจอเลย
ข้างหลัง
อืม
มันเป็นเหมือนมัน ปลายที่เนี่ยที่หมดไฟแล้ว
เดี๋ยวพาเราเบิ่งร้านค้าร้านขายครับพี่น้อง หมองอยู่หมองกิน ไปทางไหนเด่นเนาะทางพี่ได้ปะ เดี๋ยวเรา เบิ่งในอยู่ในกินก่อน เราเบิ่งในอยู่ในกินป๊าด โอ้ลืมเห็นอัน มันมันมีภูเขาอ้อมเลยตัวนี้ มีภูเขาอ้อมเลย อ้าพี่น้อง ปาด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  ตำบลนาจานบ่ ตำบลนาจาน
บ้านอาจารย์
เงี้ย
ตำบลนาจานอำเภอสีชมพูเนาะ ปาดพุ่นคนดังคนดังพี่น้องก็ดัง พี่น้อง คนดังพี่น้อง
สวัสดีค่ะพระเอกหมอลำค่ะ
สวัสดีครับ
ป้าผู้ใดไกลๆมาเขียวเหี่ยวๆแต่วันนี้
หมอลำดาวรุ่ง ใหญ่ค่ะป้า
มาเขียวขึ้นสีฟ้าทั้งเครื่องเถอะ
แจ้งนี่ค่ะแจ้งนี่ค่ะเจ้ายางมาจะเบิ่ง
โอ้มันก็เฮ็ดดีแท้
เจ้ายางมาจะเบิ่งเบิ่งดูจะไปตีข่อยพาสัมผัสดูเอาจะเบิ่งเป็นห่วงข่อย
มามาแต่งตัวขึ้นมาจากภาพเถอะนะมันนี่
แม่เจ้าภาพว่าขึ้นแม่เจ้าภาพว่ามื้อนี้ขึ้นแม่เจ้าภาพแพงวะ
โอ้สนแก้ว
เสียเอาส่วนส่วนแก้วหัวไปรักเขาเขาบ่รักก็ไม่รักเด้เมื่อคืนนั่นเมื่อคืนนั่นกันมองอยู่มองแดนเซอร์แม่เขาซ้อมแล้วเขาทิมไว้
โอ้ เออ
โอ
มัน้ขาดพะนะ
สิไปติดลมอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ
มาเทียบข่อยเลยเอากาวเอากาวไปติดมาได้ใส่ได้ดีดีละ
เออ
นี่ล่ะนี่ล่ะคุณว่าน
ใส่ได้ดี
อา
เอามาสัมภาษณ์หน่อยค่ะมายืนใกล้ๆหน่อย
ของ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 ดีมีในโลก
เออเอาไปไปหาเราเนี่ย
แม่ของดีมีในโลก
ไปหาเราเนี่ยแล้วติดขี้ตมแล้ว
มาสัมภาษณ์เนี่ยเออมาสัมภาษณ์เนี่ยสู
เราติดขี้ตมแล้วโอ้ย
เออนั่นแหละใส่ไปโลดมาใส่แต่หรอกกันล่ะมาค่ะสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
อ่าเอาคนเอาคนเอามามา
มามาอยู่กลางมาเร็วเลยมาแม่พระเอกบอยจะที่ไปยืนอยู่ห่างละกิโลนึง
เออ เออ
อยู่ไกลอยู่คะแนนเนาะย่านจะไม่ย่านข่อยหักแท้เขาไม่ยังเจ้าดอก
โอ้ย
อันนี้พระเอกอะไรคะ
อ่าสวัสดีครับเอ็มสุทธิพงศ์ครับผม
เอ็มสุทธิภูมินะครับโอ้ยทั้งเต้นทั้งรำนะคะแล้วทั้งออกฉากเนาะ
แมนครับ
ฟัง
หลากหลายครับผม
หลากหลายนะคะแล้วก็ใครเอ่ยมามามา
น้องฟิล์มครับผมฟิล์มพิพัฒน์พลครับ
น้องฟิล์มน้องฟิล์มขยับไม่ไกลเนี่ยมันไม่ได้ยิน
อ่าครับผม
น้องฟิล์มอะไรนะคะ
ฟิล์มพิพัฒน์พล
น้องฟิล์มรัตภูมิ อันนี้ทั้งทั้งเต้นแล้วก็ทั้งร้องเพลงแล้วทั้งรำด้วยนะคะผมโอเคพี่น้องคะอย่าลืมติดตามเลยนะคะมาแม่พูดอีก
แม่นครับผม ใช่ครับ
ครับ
คนหนึ่งเลยเร็ว
ครับผม
น้องยังครับ
บอยยุทธนา
ยังไม่
น้อง
ครับ
อีกเนี่ยยังไม่อื่นค่ะน้องบอยน้องอะไรนะ
ครับผมบอยยุทธนาครับ
น้องบอยยุทธนานะครับผม
น้ำกันนี่เขียนห้องกัน
หนูเกียนพร้อมกันนะครับโอเคพี่น้องคะอย่าลืมนะคะติดตามศิลปินพระเอกดาวรุ่งของเราด้วยนะคะพระเอกดาวรุ่งหมอรำเงินล้านมาตรฐานแบบเบาๆค่ะอย่าลืมนะคะติดตามด้วยนะคะ
โอ้ยโอ้ยสาธุสาธุสาธุ
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เอฟซีพี่น้องอย่าลืมติดตามเลยค่ะ มีสามพระเอกดาวรุ่งนี่ค่ะพี่น้องคะเราจะนำเสนอเรื่อยๆนะครับพี่น้องคะจะนำเสนอเรื่อยๆแรงเขากล้องกันเด้อไอไปไอคลิปให้คลิปบางไหนเด้อล่ะเด้อ
<laughs> โอเคครับโอเคครับผม
ครับผม
พอบางทีไอไอไอกับหาพอพอเนาะ
ครับ
บางทีเราก็หาไม่เจอว่าอยู่มุมไหนของอันนี้เพราะว่ามันมีเยอะ
บัดนี้เขาสิหาพ่อแล้วล่ะ
ศิลปิน ไปยังคะ
พอเราสิแต่งตัวบ่คือหมู่
ให้ดูแบบขึ้นมูลมาจะจะแต่งตัวเป็นเอกลักษณ์ค่ะจะแต่งตัวแบบนี้
ให้เด่นกับให้เด่นกับหมู
อืม
จะใส่แบบว่าอีสานอีสานยาวใช่จะเป็น
อ่า
เออ
เอกลักษณ์เราจะไม่ใส่ชุดหมอลำจะใส่อยู่บางทีก็มีชุดหมอลำชุดเพชรด้วย
เออ เอ
พี่น้องรอติดตามนะคะ
อัน
อ
ชุดเพชรจะใส่ตอนไหนนะคะพี่น้องคะ
เนี่ยมดอกไม้อยู่หัวเราก็จักแล้วล่ะ
ชุดเพชรกับนี่บ่ครับ
แมนชุดเพชรก็มีค่ะ
โอ้ยใจใจบ้างนะ
เอาเจ้าบ่เห็นตีคลิปแล้วเราใส่ชุดเพชรนั่น
เอาเถอะ
อย่าลืมนะคะอย่าลืมติดตามชุดเพชรด้วยนะคะพี่น้องค่ะอย่าลืมติดตามชุดเพชรด้วยเด้อว่าว่าซอพวงมณีเก๊พวงมณีอาร์ตี้จะใส่แบบไหนนะคะพี่
เอ๊ะบัดนี้ ตายบ่พระเอกบาดนี้
อ่า
น้องอย่าลืมติดตามด้วยพี่น้องค่ะมาต่อค่ะโอเคขอบคุณหลายขอบคุณ
ครับผม ขอบคุณอะไร
ขอบคุณ
พระเอก
ครับขอบคุณ
ครับ
นะคะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ระวังเด้อระวังเด้อ
ระวังนี่มาไปเผื่อไม้ไปเบิ่งสวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องเดี๋ยวผมพา เบิ่งบรรยากาศหล่อๆครับ เมื่อกี้แอดมินพ่อมานี่ครับผม ครับเป็นเฮ็ดงานดีหลายขยันพี่น้อง ทั้งขยันทั้งเว้าเก่ง แบบ ครบเครื่องเป็นพร้อมเป็นแอดมินพี่น้อง ม่วนได้ผู้ใดเบิ่งคลิปเพิ่นก็ม่วนเด้ผมก็ลอยเบิ่งอยู่ลางเทื่อ เพิ่นพาสัมภาษณ์ผู้นั้นผู้นี้ครับพี่น้อง ต่อเลย อืม
ไปที่นะ
เดี๋ยวพาเราเบิ่งร้านค้าร้านขายครับพี่น้อง หมองอยู่หมองกิน ไปทางไหนเด่นเนาะทางพี่ได้บ่ เดี๋ยวเรา เบิ่งในอยู่ในกินก่อน เราเบิ่งในอยู่ในกินป๊าด โอ้ลืมเห็นอัน มันมันมีภูเขาอ้อมเลยตัวนี้ มีภูเขาอ้อมเลย อ้าพี่น้อง ปาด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  ตำบลนาจานบ่ ตำบลนาจาน
บ้านนาจาร
เนี่ย
ตำบลนาจานอำเภอสีชมพูเนาะ ปาดผมคนดังคนดังพี่น้องก็ดัง พี่น้อง คนดังพี่น้อง
สวัสดีค่ะพระเอกหมอลำค่ะพระเอก
สวัสดีครับ
ป้าผู้ใดไกลๆมาเขียวเหี่ยวๆเถอะวันนี้
หมอลำดาวรุ่ง แกงนี้ค่ะปัง
มาเขียวเพื่อนสีฟ้าทั้งเรื่องเถอะ
แกงนี้ค่ะแกงนี้ค่ะเจ้ายางมาจะมาบอกดู
โอ้มันก็เฮ็ดดีแท้
โอ้ย
เจ้ายางมาจะบอกบอกดูจะไปตีกับพระสัมผัสดูเอาจะเพิ่มเป็นห่วงข่อย
ป้ามามาแต่งตัวขึ้นมาจากภาพเถอะนะมันนี้
แม่เจ้าภาพว่าขึ้นแม่เจ้าภาพว่ามันนี่ขึ้นแม่เจ้าภาพแพงวะ
<laughs>
โอ้สนแก้ว
เสียเอาส่วนส่วนแก้วหัวไปรักเขาเขาบ่รักเขาไม่รักเนี่ยเมื่อคืนนั่นเมื่อคืนนั่นกันมองอยู่มองแดนเซอร์แม่เขาซ้อมแล้วเขา
โอ้
ครับผม
เออ
ทิมไว้
โอ
มัน้ขาดพะนะ
สิไปติดลมอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ
พอเทียบเขาเรียกเอากาวเอากาวไปติดมาได้ใส่ได้ดีดีละ
เออ
นี่ละนี่ละคุณว่าน
<laughs>
ใส่ได้ดี
อา
เอามาสัมภาษณ์หน่อยค่ะมายืนใกล้ๆหน่อย
ของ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 ดีมีในโลก
เออเอาไปไปหาเราเนี่ย
แม่ของดีมีในโลก
ไปหาเราเนี่ยแล้วติดขี้ตมแล้ว
มาสัมภาษณ์เนี่ยเออมาสัมภาษณ์เนี่ยสู
เราติดขี้ตมแล้วโอ้ย
เออนั่นแหละใส่ไปโลดมาใส่แต่หรอกกันล่ะมาค่ะสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
<laughs> อ่าเอาคนเอาคนเอามามา
มามาอยู่กลางมาเร็วๆเลยมาแม่พระเอกบอยจะที่ไปยืนอยู่ห่างละกิโลนึง
เออ เออ
อยู่ไกลอยู่คะแนนเนาะยันจะไม่ย่างข่อยหักแท้เขาไม่ยังเจ้าดอก
โอ้ย
อันนี้พระเอกอะไรคะ
อ่าสวัสดีครับเอ็มสุทธิพงศ์ครับผม
เอ็มสุทธิภูมินะครับโอ้ยทั้งเต้นทั้งรำนะคะแล้วทั้งออกฉากเนาะ
แมนครับ
ปัง
หลากหลายครับผม
หลากหลายนะคะแล้วก็ใครเอ่ยมามามา
น้องฟิล์มครับผมฟิล์มพิพัฒน์พลครับ
น้องฟิล์มน้องฟิล์มขยับไม่ไกลเนี่ยไม่ได้ยิน
อ่าครับผม
น้องฟิล์มอะไรนะคะ
ฟิล์มพิพัฒน์พล
น้องฟิล์มรัตภูมิ
<laughs>
อันนี้ทั้งทั้งเต้นแล้วก็ทั้งร้องเพลงแล้วทั้งรำด้วยนะคะผมโอเคพี่น้องคะอย่าลืมติดตามเลยนะคะมาแม่พูดอีกคนหนึ่งเลย
แม่นครับผม ใช่ครับ ครับ
ครับผม
เร็ว น้องยังครับ
บอยยุทธนา
ยังไม่
น้อง
ครับ
อีกเนี่ยยังไม่อือค่ะน้องบอยน้องอะไรนะ
ครับผมบอยยุทธนาครับ
น้องบอยยุทธนานะครับผม
น้ำกันนี่เปลี่ยนห้องกัน
หนูเกมพร้อมกันนะครับโอเคพี่น้องคะอย่าลืมนะคะติดตามศิลปินพระเอกดาวรุ่งของเราด้วยนะคะพระเอกดาวรุ่งหมอรำเงินล้านมาตรฐานแบบเบาๆค่ะอย่าลืมนะคะติดตามด้วยนะคะ
โอ้ยโอ้ยสาธุสาธุสาธุ
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เอฟซีพี่น้องอย่าลืมติดตามนะคะ มีสามพระเอกดาวรุ่งนี้ค่ะพี่น้องคะเราจะนำเสนอเรื่อยๆนะคะพี่น้องคะจะนำเสนอเรื่อยๆแรกเขากล้องกันเด้อไอไปไอคลิปท้ายคลิปบางไหนเด้อล่ะเด้อ
<laughs> โอเคครับโอเคครับผม
ครับผม
พอบางทีไอไอไอก็หาพอเนาะ
ครับ
บางทีเราก็หาไม่เจอว่าอยู่มุมไหนของอันนี้เพราะว่ามันมีเยอะ
บัดนี้เขาสิหาพ่อแล้วล่ะ
ศิลปิน เป็นยังคะ
พอเราสิแต่งตัวบ่คือหมู่
ให้ดูบทขึ้นมวลมาจะจะแต่งตัวเป็นเอกลักษณ์ค่ะจะแต่งตัวแบบนี้
ให้เด่นก็ให้เด่นก็โม
อืม
จะใส่แบบว่าอีสานอีสาน
แห
อ่า
ยาวใช่จะเป็นเอกลักษณ์เราจะไม่ใส่ชุดหมอลำจะใส่อยู่
ม อ่า
บางทีก็มีชุดหมอลำชุดเพชรด้วยพี่น้อง
เอ
อัน
รอติดตามนะคะชุด
อ
เนี่ยมดอกไม้อยู่หัวเราก็จักแล้วล่ะ
เพชรจะใส่ตอนไหนนะคะพี่น้องคะ
ชุดเพชรกับนี่บ่ครับ
แมนชุดเพชรก็มี
โอ้ย
เอา
ค่ะ
ใส่ใส่บ้างนะ
เจ้าบ่เห็นตีคลิปเราเราใส่ชุดเพชรนั่น
เอาเตี๋ย
อย่าลืมนะคะอย่าลืมติดตามชุดเพชรด้วยนะคะพี่น้องค่ะอย่าลืมติดตามชุดเพชรด้วยเด้อว่าว่าซอพวงมณีเก๊พวงมณี
เอ๊ะบัดนี้ ตายบ่พระเอกบาดนี้
เด้อ
อาร์ตี้จะใส่แบบไหนนะคะพี่น้องอย่าลืม
อ่
คร
ติดตามด้วยพี่น้องัค่ะมา
า
บครับผม
ต่อค่ะโอเคขอบคุณหลายครับสำหรับพระเอกนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ระวังเด้อระวังเด้อ
ระวังเนี่ยมาไปเบื่อไหมไปเบื่อสวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องเดี๋ยวผมพา เบิ่งบรรยากาศหล่อๆครับ เมื่อกี้แอดมินพ่อมานี่ครับผม เป็นเหตุงานดีหลายขยันพี่น้อง ทั้งขยันทั้งเว้าเก่ง แบบ ครบเครื่องเป็นพร้อมเป็นแอดมินพี่น้อง ม่วนได้ผู้ใดเบิ่งคลิปเพิ่นก็ม่วนได้ผมก็ลอยเบิ่งอยู่ลางเทื่อ เพิ่นพาสัมภาษณ์ผู้นั้นผู้นี้ครับพี่น้อง นะครับบรรยากาศรอบๆครับพี่น้อง บรรยากาศหน้างานแล้วหาไปทางเวที ตอนนี้ทีมงานขึ้นจอเสร็จแล้วนะครับพี่น้อง ขึ้นจอแล้วแล้ว ตั้งไว้หลายทีมคอนวอย ของสาวหน่อยตั้งไว้หลาย บอกว่ามามาประมาณมาหอดประมาณ เอ่อสิบโมงว่าสันแต่ว่าเพิ่นตั้งกัน แล้วแล้วพี่น้อง ตอนนี้สี่โมงเย็นสี่โมงห้าโมงครับพี่น้องแต่ว่าตั้งแล้วแล้วพี่น้อง ไว้ครับ พื้นที่ไม่อำนวยเท่าไหร่นะครับนี่เพราะว่าทั้งหน้าเขาบ่ได้เลยเพิ่นบอกว่าข้างหน้า ข้างหน้าเวทีนี่เขาบ่ได้เลยพี่น้องเพิ่นก็เลย ทยอยเขาทีละขั้นทีละขั้น ป่านนั้นก็ยังเลี้ยวไว้อยู่ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้สักหนึ่งครับผมพบกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวพวกเราจะอัปเดตให้พี่น้องรับชมตลอดครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมกดกระดิ่งไว้นะครับผม เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องฟิล์มพิพัฒน์พลและพลอภิชาครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี